สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ่นกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง ซึ่งคันนี้นะคะได้เป็นตัวรุ่นท็อปขับสี่ในงบราคาไม่เกิน สี่แสน บาท บอกได้เลยว่าคันนี้ต้องห้ามพลาดค่ะ ออปชั่นจัดมาให้แล้วเต็มคัน ที่สำคัญราคาดีมากๆ และตัวรถคันนี้จะสภาพสวยขนาดไหน เดี๋ยวปุ่นพาไปชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ
และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถครอบครัว TOYOTA FORTUNER รุ่น สามจุดศูนย์ วี ขับ สี่ เกียร์ออโต้ได้เป็นตัวรถปี สองพันหก มาแล้วเรียบร้อย คันนี้นะคะบอกได้เลยว่าสภาพสวยสภาพดีที่สำคัญราคายังดีอีกด้วย จากราคาหน้าป้ายปกติค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นมาเลยค่ะ เหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดี คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ใครที่กำลังมองหารถสภาพสวยๆไปใช้งานบอกเลยว่าต้องห้ามพลาดสำหรับตัวรถคันนี้ค่ะ และเดี๋ยวมันจะพาพี่ๆทุกคนมาชมไปพร้อมๆกันสำหรับตัวรถคันนี้ค่ะ คันนี้นะคะเขาได้เป็นตัวโฉมหน้าแรกสภาพสวยสภาพดีได้เป็นตัวรถสีดำเดิมมาจากโรงงานค่ะ ตรงนี้กระจังด้านหน้าของเขาได้เป็นตัวสีเทาดำแบบนี้นะคะ รับกับตัวโลโก้ของตัว โตโยต้า กรอบโคมไฟสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวอีกเช่นเดียวกัน ด้านล่างตรงกันชนนี้นะคะ เขาก็ได้เป็นตัวกันชนสภาพสวยค่ะ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ มาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกที่มีมาให้กันถึงคู่หน้าเดิมจากโรงงานกันอีกด้วย และเดี๋ยวบุญพามาชมด้านข้างตัวรถกันต่อ สภาพสีด้านข้างตัวรถคันนี้ค่ะ สภาพสีสวยไม่มีร่องรอยของการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้ม และสำหรับตัวล้อแม็กของเขานะคะ ปุ่นบอกได้เลยว่าปุ่นชอบมากๆ ลูกค้าเก่าติดตั้งเป็นตัวล้อแม็กสไตล์ออฟโรดมาให้ ล้อแม็กสภาพสวยไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการลุ่งค่ะ สำหรับตัวซีรีส์ยางคันนี้นะคะ เขาก็จะได้ใช้เป็นตัว สองหกห้าทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบหก นั่นเองค่ะ คันนี้บอกได้เลยว่าซื้อไปพร้อมใช้งาน สำหรับตัวบันไดด้านข้างนี้ก็ได้เป็นตัวบันไดข้างที่เดิมมาจากโรงงานค่ะ แข็งแรงและคงทนสามารถใช้งานได้จริง พี่ๆคนไหนที่พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน เดินขึ้นลงสะดวกสบายค่ะ ด้านข้างซีลซอกประตูหัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการพ่นสีการพ่นซอกกันอีกด้วย ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คคันนี้ค่ะ ได้เป็นรอยเม็ดอาร์คตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอ ภายในตัวรถคันนี้นะคะ เขาก็ได้เป็นตัวสีทูโทนมาแล้วค่ะ คอนโซลสภาพสวยเป็นคอนโซลสีเทามาพร้อมกับตัวตัดกับสีเบจค่ะ ด้านหน้ามาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัย แอร์แบ็ก ที่มีมาให้ถึงคู่หน้า คอนโซลไม่มีร่องรอยของรอยเล็บสัตว์ ไม่มีร่องรอยของการขูด การขีด หรือว่าร่องรอยของการติดกาว สาม เอ็ม มา เครื่องเล่นคันนี้นะคะ เขาก็ได้เป็นตัวเครื่องเล่นจอ Android ที่ลูกค้าเก่าติดตั้งมาให้ สามารถฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุ เอ็ม พี สาม ได้ตามปกติที่สำคัญสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้อีกด้วยค่ะ ใช้งานง่ายมากๆนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ และด้านล่างของเขาค่ะ ก็มาพร้อมกับตัวแอร์คันนี้ได้เป็นตัวแอร์แบบออโต้มาพร้อมตัวจอแสดงผลแบบดิจิตอลเพราะว่าคันนี้ได้เป็นตัวรุ่นท็อปแล้วใช้งานง่ายมากๆ ด้านล่างของเขานะคะ ตัวเกียร์ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้แบบสี่สปีดมาแล้วเรียบร้อยค่ะ แป้นเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะคะ สภาพสวยมากๆเลยที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับตัวเกียร์ โฟร์ wheel drive นั่นเองขึ้นเขาลงห้วยนะคะ ครอบครัวไหนที่เป็นสายออกทริปบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานอย่างแน่นอน ตัวเบาะสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดอีกเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้นะคะบอกได้เลยว่าพี่ๆคนไหนที่ซื้อไปไม่มีการผิดหวังอย่างแน่นอน และเดี๋ยวผมจะพามาชมสำหรับตัวด้านท้ายตัวรถคันนี้กันต่อค่ะ ด้านท้ายตัวรถคันนี้นะคะ สีสวยเรียบเนียนเสมออีกเช่นเดียวกัน ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาเลยค่ะ ด้านบนสุดของเขาคันนี้ได้เป็นตัวรุ่นท็อปตัว V เขาก็จะมาพร้อมกับตัวราวหลังคาที่มีมาให้ค่ะ สามารถนำไปติดตั้งแร็คได้เลยนะคะ ใช้บรรทุกของใช้ขนของกันสบายๆ ด้านล่างสปอยเลอร์มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยสภาพสวยมากๆค่ะ กระจกบานท้ายได้เป็นกระจกแบบไร้ฝ้ากระจกทุกบานเป็นตัวของ Toyota ตรงรุ่นมา ไฟท้ายสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ด้านล่างตรงกันชนเขาก็ยังมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยที่มีมาให้ถึงสองตำแหน่งอีกด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวบุญพามาชมสำหรับตัวซีลซอกด้านท้ายตัวรถคันนี้กันต่อ สำหรับตัวซีลซอกด้านท้ายตัวรถคันนี้ค่ะ รอยเม็ดอาร์คสภาพสวยสภาพดีสติกเกอร์เหรียญบาทเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบ รอยเม็ดอาร์คด้านบนตรงนี้ไม่มีร่องรอยของการสาดสีมาเลยค่ะ หัวน็อตด้านท้ายไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขไม่มีร่องรอยของการสาดสี ไม่มีร่องรอยของการแกะเปลี่ยนฝากระโปรงท้าย ภายในตัวรถคันนี้เพดานของเขาก็สภาพดีเช่นเดียวกัน ได้เป็นเพดานนะคะ ที่เดิมมาจากโรงงานไม่มีคราบรอยน้ำรั่วไม่มีคราบยัน ไม่มีร่องรอยของการเกิดขุยค่ะ ตัวเบาะทั้งหมดสามแถวตอนนะคะ ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดอีกเช่นเดียวกัน สภาพเบาะด้านหลังบอกได้เลยว่าสวยมากๆ และสำหรับตัวคนที่นั่งแถวตอนที่สามนะคะ เวลานั่งเดินทางไกลไม่ต้องกังวลเรื่องการร้อนค่ะ คันนี้เขามีเป็นตัวตู้แอร์แถวตอนที่สามมาให้แล้วเรียบร้อย แอร์เย็นฉ่ำสามารถปรับลมแอร์ได้เองเลยค่ะ และตัวเบาะแถวตอนที่สามนะคะ เขาสามารถพับขึ้นข้างได้เป็นตัวสไตล์ FORTUNER แบบนี้เลย พี่ๆคนไหนเดินทางกันแค่ สี่ถึงห้า คนก็สามารถพับเบาะแถวตอนที่สามไว้เก็บสัมภาระได้นั่นเองค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับกันบ้าง ด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับตรงนี้สีสวยเรียบเนียนเสมอเช่นเดียวกัน ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้มหรือว่าร่องรอยของการขูดการขีดค่ะ สำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูนี้นะคะ ได้เป็นหัวน็อตสภาพดีไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีร่องรอยของการสาดสีพ่นซีลพ่นซอกสติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นตัวรถปี สองพันหก ที่บอกได้เลยว่าลูกค้าเก่าดูแลมาดีมากๆค่ะ รอยเม็ดอาร์คสภาพสวยอีกเช่นเดียวกัน ประกันเลยว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย้อมแมวมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน หัวน็อตด้านข้างประตูตรงนี้ก็ไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าร่องรอยของการเปลี่ยนบานประตูค่ะ แผงด้านข้างประตูคันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแล้วรอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า สี่ บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้ มาพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานสำหรับตัวพวงมาลัยคันนี้เขาก็ได้เป็นตัวพวงมาลัยสภาพสวยค่ะ ได้เป็นตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบสี่ก้านเดิมมาจากโรงงาน สภาพพวงมาลัยนะคะ มีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างค่ะ และสำหรับตัวด้านซ้ายมือตรงนี้เขาก็ได้เป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เปลี่ยนโหมดค่ะ ตรงกลางมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยแบบ Airbag ที่มีมาให้ถึงคู่หน้า และสำหรับตัวเบาะฝั่งคนขับนะคะ เบาะสวยสภาพดีเช่นเดียวกัน ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนัก ไม่มีร่องรอยของการฉีกหรือว่าการขาดค่ะ แล้วเดี๋ยวปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาชมกันต่อที่สำหรับตัวห้องเครื่องคันนี้ ห้องเครื่องคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสภาพสวยมากๆค่ะ เครื่องยนต์คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ได้เป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซลมาแล้วเรียบร้อย ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมันค่ะสำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างนะคะ ได้เป็นตัวรอยไม้กวาดเดิมๆ สติกเกอร์มอกเดิมจากโรงงานแผ่นเพจหัวหมุดเดิมไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการย้ายแผ่นเพจคานด้านหน้ารอยสลัก L รอยสลัก R สติกเกอร์เหรียญบาท สติกเกอร์เดิมจากโรงงานตรงนี้ก็ยังอยู่ครบไม่มีการสาดสีพ่นสีทับค่ะ รอยตอกเลขนัมเบอร์เดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบอีกเช่นเดียวกันซีลซ่อนด้านข้างฝั่งคนขับนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยเบรกแบบ เอ บี เอส นั่นเองสำหรับตัวฝากระโปรงคันนี้ได้เป็นตัวฝากระโปรงที่สภาพสวยสภาพดีค่ะ ไม่มีร่องรอยของการแกะหรือว่าการไขเปลี่ยนฝากระโปรง ตรงนี้รอยตอกโตโยต้าเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบ รอยเม็ดอาร์คด้านบนสภาพเรียงตัวสวยค่ะ แผ่นกันความร้อนมีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างนั่นเองค่ะ และสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ปุณบอกได้เลยว่าพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถครอบครัวราคาถูกๆไปใช้งาน บอกเลยว่าต้องห้ามพลาดคันนี้ค่ะ ได้เป็นตัวล้อแม็กที่ลูกค้าเก่าใส่มาให้พร้อมใช้งานอีกด้วย ราคาคันนี้พิเศษเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ใครที่สนใจคันนี้รีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ แอส ไอ ซี เอ อาร์ เก้า แปด แปด มีแอดด้านหน้า และหากใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ วันนี้ปุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ปุ่นต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วคลิปหน้าปุ่นจะพามาชมกับรถอะไร ปุ่นฝากติดตามไว้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ